เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม One Piece Pirate Warriors สี่ นะครับ หรือว่า One Piece ไคซุกุมุโซภาค สี่ นะครับอ่ะเรากลับมาต่อกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าต่อไหมนะครับ แต่เราจะเอาไอ้ part นี้นะครับ เป็น part แรกนะครับ ถือว่าเป็นเริ่มต้นในการเปิดเนื้อเรื่องนะครับ <laughs> ก็เราจะมาเริ่มกันที่โหมดเนื้อเรื่องในภาคอาราบัสตานะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปก่อนครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ สู่อาณาจักรทะเลทราย ความรู้สึกเร่าร้อนและสายสัมพันธ์พี่น้องนะครับ เออ โอเค ถือว่าอันนี้เป็น part แรกนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รู้สึกมันจะออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ มันเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับ สามารถไปเล่นคนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> โอเค จัดไปเข้าไปเลยครับ มา โอเค
かくしてモンキー・ディ・ルフィは
ด้วยประการนี้ เพื่อที่จะทำตามฝันที่ให้ไว้ในวัยเด็กกับแชงคูซู
幼い頃に出会った偉大な海賊赤髪のシャンクスとの約束を果たすため
เฮ้ยผมจะพูดตามทำไมเนี่ยแชงชูทุย
一人海に出、
อะไรกันครับเนี่ย
そして
ลิ้นพัน
いつか海賊王になるという夢を胸に
โอเค จากนั้นลูฟี่ที่มุ่งหน้าออกสู่ทะเลนะครับ พร้อมกับความฝันที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับในวันหนึ่งนะครับ
海を進むルフィはイーストブルーでさまざまな出会いを経験する。
ก็ได้พบกับ ผู้คนมากมายที่เอสบูนะครับ
海賊狩りの剣士ゾロ、
เขาได้นักล่าโจรสลัดนักดาบโซโล
狙撃手のウソップ、
แล้วก็พลซุ่มยิงอุซบนะครับ
コックのサンジ、
แล้วก็พ่อครัวซันจินะครับ
航海士のナミ、そして
ต้นหนนามิและโจรสลัด
海賊船ゴーイングメリー号を
อ่าโกอิงแมรี่มาเป็นพวกพ้องเรือโจรสลัดโจรสลัดวะล่ะ
航海の仲間に加えた。ルフィたちが目指すことに決めたのは、
สถานที่ที่พวกลูฟี่ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปก็คือที่ที่เหล่าโจรสลัดจากทั่วโลกหมายตา
世界中の海賊たちがしのぎを削るグランドライン。
แกลไลน์
その果てには、
แกนไลน์นะครับ <laughs> ณปลายทางของสถานที่แห่งนั้นกล่าวกันว่ามีวันพีซที่อดีตเจ้าแห่งโจรสลัดโกโรเจอร์ได้ทิ้งไว้นะครับ
かつての海賊王ゴールド・ロジャーが残したと言われるワンピースがあるとされる。
นี่โคตรเท่เลยครับ
数々の仲間と共に
โอ้นี่ฉากเก่าๆของ
イーストブルーの名だたるつわものや海賊たちを倒したルフィはさんぜんまんベリーの賞金首となっていた。
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ผมคุ้นๆอ่ะเออ นี่ครับลูฟี่ได้อ่าพรรคพวก อ่าแล้วก็แบบมีชื่อเสียงนะครับค่าหัวสามสิบล้านนะครับ
長い航海に備えるために立ち寄った町ローグタウンで
แล้วก็ ในเมืองโลกทาวที่ลูฟี่ไปเยือนนะครับได้เจอกับสโมเกอร์นะครับ
海軍大佐白領のスモーカーに追われたが、なんとか振り切
เป็นอ่าพันเรือเอก
りイーストブルーを後にする。
แต่ก็สามารถหนีรอดมาได้นะเฮ้ย
俺はオールブルーを見つけるために。
ไอ้มันจะมีฉากที่แบบผมรู้สึกคุ้นๆกับภาคสามนะเมื่อกี้ที่ผมจะพูด
俺は大剣王に。
ลืมลืมพูด <laughs> ฉันเพื่อจะเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่
世界地図を描くため。
ส่วนฉันเพื่อแขนเขียนเขียนแขนเขียนแผนที่โลกเนี่ยผมลิ้นพันน่ะผมแก้ไม่หายครับ
ルフィと仲間たちは
<laughs> ส่วนฉันจะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลผู้กล้าหาญอุซบนะครับ
未知なる冒険を前にそれぞれの夢と目標を改めて宣言するのだった。
นี่ครับแต่ละคนความฝัน โอ้ คิดถึงวันเก่าๆเลยครับ ฉากแบบเก่าๆมาแล้วครับมุ่งหน้าสู่แกนไลน์
グランドラインに入り新たな冒険を始めたルフィたちの前に、
แล้วก็เข้ามาเมื่อเข้าในแกนไลน์นะครับก็ได้
秘密犯罪会社
เจอกับอ่าวีวีนะครับ
バロックワークスに潜入していた
เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอาณาจักรอาราบัตตานะครับ
アラバスタ王国王女
เออ
ビビと出会う。
อะไรกันครับเนี่ยลิ้นพันเนี่ย
バロックワークスによる内乱を止めたいと願うビビを
<laughs> ทุกคนจะตั้งใจอ่า
祖国に送ることに決めた一味だったが、
ทุกทุกคนจะตั้งใจตั้งใจจะพาเออ
ナミが高熱を発して倒れてしまう。そこでビビは一つの提案をする。
พาวีว่าวีว่า <laughs> โอ้ผมเป็นอะไรเนี่ย
一刻も早くナミさんの病気を治して、
ก็คือ
そしてアラバスタへ。
ทุกคนจะพาวีวีกลับไปส่งที่อาราบัตต้านะครับแต่ว่าระหว่างทางอ่ะ
それがこの船の最高速度でしょ。
เออเขาเรียกว่า
ドラム王国に上陸した一味は
นามิป่วยเออ
国唯一の医者
แล้วก็ได้ขึ้นฝั่งที่เกาะอาณาจักรดำนะครับ
ドクター・クレハにナミを見せ、クレハの弟子で人人の実を食べたトナカイ
แล้วก็ได้ไปเจอกับด็อกเตอร์คูเรฮะกับ
チョッパーと出会う。
อ่าเขาเรียกว่าชอปเปอร์นะครับ
ルフィたちはチョッパーを船医として一味に誘うが、人間にもトナカイにも拒まれた化け物である自分は仲間にはなれないという。
ผู้พ้องอีกคนหนึ่งฮือ ตอนแรกลูฟี่ชวนนะครับแต่ว่าชอปเปอร์ไม่เข้านะ เออ
誘ってくれてありがとう。
ขอบคุณที่ชวนถึงฉันจะอยู่ที่นี่แต่สักวัน
俺はここに残るけど、
พวกนายมีโอกาสที่จะมาที่นี่อีกก็ได้นะ
いつかまたさ。
เขาอะไรปะอ๋อ
気が向いたらここへ。
มันยังไม่จบดีว่ะ
行こ
หนวกหูน่ะมาด้วยกันเถอะฮูรุเซ่หนวกหู
ナミの病状も無事回復し、チョッパーを仲間に加えて冒険を再開した一味は、
นี่ ทุกคนที่รักษาอาการป่วยของนามิได้สำเร็จนะครับแล้วก็ได้ชอปเปอร์เป็นพวกแล้วก็ได้ผจญภัยต่อไปที่อาราบัสตาอาราบัสตาอาราบัสตานะครับ
ビビの祖国アラバスタへと舵を取る。
โอเค ตอนนี้ยังบังคับตัวเล่นนะครับ มีเล่นได้สามตัวนะครับ มีลูฟี่ มีโซโล มีซันจินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นใครดีวะ ซันจิจะประเภทใช้ความเร็ว ลูฟี่ใช้พลัง โซโลใช้พลังนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเป็นลูฟี่แล้วกันครับ ไป เราต้องเล่นพระเอกสิครับ ก็ใครอยากให้เล่นตัวอะไรยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับใน part ต่อๆไปถ้าเกิดมันมีให้เลือกนะครับก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแต่ผมไม่รู้มันมีตัวอะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นตัวหลักๆใน part
ヒーロー？
ใน part ใน part นั้นๆนะครับ
クロコダイルはアラバスタのヒーローなの？
วีรบุรุษเขาคุณได้เป็นวีรบุรุษของอาราบัตตางั้นหรือ
クロコダイルは
ใช่
王下七武
คุโรคุเด
つまり
เป็นอ่ากลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ
世界政府公認の海賊ってこと。
หรือว่าเป็นโจรสลัดที่รัฐบาลโลกให้การยอมรับ
国の人たちにとっては、
อู้ภาพสวยมากเลยอะ
町を襲う海賊たちを追い払ってくれるなら、
สำหรับผู้คนในประเทศไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดหรือว่ากองทัพเรือก็
七武海にも海軍にも
อ่าถ้าขับไล่พวกโจรสลัด
ありがたさには変わりはないの。
ที่โจมตีเมืองให้ก็รู้สึกซาบซึ้งไม่ต่างกันหรอก
しかし、その英雄が実はアラバスタを乗っ取ろうとしてるとは。
แต่ทุกคนคงไม่คิด ฝันว่าวีรบุรุษคนนั้นจะพยายามยึดครองอาราบัสตา
クロコダイルは国を乗っ取るために
เออ เขาคนใดพยายาม
アラバスタで暴動を起こそうとしてる。
ก่อจลาจลในอาราบัสตานะครับเพื่อยึดครองประเทศนะครับ
まずはそれを抑えて
ถ้าหยุดเรื่องนั้นแล้วอ่าและขับไล่บาล็อกเวิร์ดออกไปได้แล้วก็อาราบัสตาก็จะปลอดภัยนะครับอืม
バロックワークスを追い出すことができればアラバスタは救われる。話は分かったわ。
ภาพสวยมากครับ เอ๊ะลูฟี่ล่ะ
あれ？ルフィは？
<laughs> ลูฟี่เหรอลูฟี่ไปไหนวะ เออไปไหนวะอ้าวมาแล้วครับอุ้ย ว้าว หิวข้าวจังเลยร้านอยู่ไหนอาหารอาหารอาหาร อ้าวหมวกฟางเจอสโมเกอร์เฉยเลย นี่เดินมาโคตรหล่อกระสอบทราย
やっぱり来たか、この国へ。
มาถึงประเทศนี้จนได้สินะ
お前、あの時の煙、
นาย ควันเมื่อตอนนั้นอ้าว
なんでこんなところに。
ผมวักทำไมวะทำไมถึงมาอยู่ที่แบบนี้
ローグタウンじゃあと一歩で逃げられたが、
ถึงที่โลกทาวนายจะหนีไปได้แบบเฉียดฉิวแต่ฉันจะจับนายที่นี่ให้ได้
ここで必ず捕らえてやる。
とりあえず逃げるしかねえ。
ก่อนอื่นก็ต้องหนีแล้วแหละ ไปแล้วครับนี่หนีแล้วเหรอ นึกว่าจะเดิน อ้าวเจอจะทาชิงิเจเลยครับ
タシギ、
ทาชิงิ
海兵どもを緊急招集。
ครับเรียกรวมพลด่วน
街をくまなく回って
ตามหากลุ่มกลุ่มหมวกฟางให้ทั่วเมือง
麦わらの一味を探せ。
麦わらの一味が。了解です。
โอเค จ่าสิบเอกแห่งศูนย์บัญชาการกองทัพเรือทาชิงิกลุ่มหมวกฟางรับทราบ
今度こそ海賊狩りのゾロを捕まえて
คราวนี้แหละจะจับกลุ่มนักล่าโจรสลัดโทโลโทโล
刀を。
<laughs> แล้วเอาดาบมาให้นะถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษนะครับแบบถ้าผมลิ้นพันหรือว่าผมแบบอ่านแบบขัดใจใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
捕まってたまるか。
<laughs> เพิ่งกลับมาแบบรื้อฟื้นนะครับก็ต้องแบบนิดนึงนะครับไม่ยอมให้จับได้หรอกนาเอ้ย
逃がすか。ホワイト
ใครจะปล่อยให้หนีไปได้กันล่ะ โอ้โห อัคคีดำอุ้ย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 เอสเอสเอสครับเอสเอสเอ๋
やめときな。
เฮ้ย
お前は煙だが、
โหโคตรหล่อเลยอะ
俺は火だ。
นายอาจเป็นควันแต่ฉันเป็นไฟความสามารถฉันกับนายตัดสินแพ้ชนะไม่ได้หรอก
俺とお前の能力じゃ勝負はつかねえよ。
นี่โคตรเท่เลยอะเอส
てめえか。
แกเองเหรอหัวหน้าหน่วยที่สองของกลุ่มสลัดหนวดขาว
白ひげ海賊団のにばん隊隊長が
มีธุระอะไรกับประเทศนี้ล่ะ
この国に何の用だ。
โปรตุกัสดีเอส
ポートガス・ディ・エース。
นี่
弟をね、
มาตามหาน้องชายนะเนี่ยโคตรหล่อ
探してんだ。
เอส ว่าไงไอ้หนุ่ม
変わらねえな、ルフィ。
<laughs> ไม่เปลี่ยนไปเลยนะลูฟี่ มาแล้วครับ โอเคเรามีพวกพวกทั้งหมดทั้งนี้นะครับแล้วก็มีบอสเป็นอ่าสโมเกอร์นะครับโอเคฝ่าวงล้อมของกองทัพเรือนะครับไป ภารกิจแรกนะครับอ่าอัดสโมเกอร์ให้ปิว แผนที่เดินทะเลแล้วอ๋อตั้งค่าปุ่มใส่ทักษะเอ้ยมีทักษะด้วยเหรอขอดูนะครับ อ๋อผมยังไม่มีนะครับ <laughs> โอเคแผนที่เดินทะเลจัดไป เข้าไปก่อนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อันนี้คืออะไรกันครับเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราจะกด อ๋อเราต้องกดออกเรือครับ ไป
逃がさねえぞ、麦わら。
มาแล้วไม่ปล่อยให้หนีไปหรอกมุกิวาร่าหมวกฟาง
諦めない。俺とルフィは止められねえよ。
ยอมแพ้เถอะนะหยุดลูฟี่กับฉันไม่ได้หรอกอี เอส โอเคครับอัดสโมเกอร์สโมเกอร์สโมเกอร์อันนี้คืออะไรวิธีปราบสโมเกอร์เมื่อสายโลเกใช้พลังเปลี่ยนร่างอยู่จะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีอ๋อถ้าหากทำให้อยู่สภาวะสถานะไร้เกราะ โอเค แล้วต้องทำยังไงนะเวลามัน ผมจะต้องลดเกราะมันใช่ไหม ได้
話は後だ。
เอาไว้ทีหลังร่วมมือจัดการพวกนี้ก่อนเถอะได้เลยครับเอส
協力して片付けちまおう。
อ่ะผม skill ใส่ใคร เออสแตมสแตมสแตมมับเอา ต่อยใครวะน่ะสโมเกอร์หรอสโมเกอร์หรอก็มาดิครับ ระเบิดพลังนะครับอ่าจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็พลังโจมตีอัด กระเด็นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโอเค
ポートガス。
โปรตุกัสมายุ่งอะไรไม่เข้าเรื่องสัได้นะ
てな真似しやがって。
余計な真似をすんのはこれからだ。
เออ มาก็มาดิครับก็มาดิครับมับอันนี้คือถ้าอ๋อ
この国で何を企んでやがる、麦わら。
บาซูอ้าวโดนไหมน่ะ ไม่โดนไม่น่าโดนนะครับโอเคต่อยพังเกาะมันก่อนครับพังเกาะมันก่อนเลยไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วสโมเกอร์โอ้ยอยู่นี่อู้จะตายแล้วจะตายแล้วอู้จ้า มันใช้มันใช้พลังโลเกียครับตีไม่เข้าครับ รอรอรอครับรอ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 แล้วก็มับ ปั๊บไปดึงที จัดการสโมเกอร์ได้เรียบร้อยครับแล้วก็ไปไหนต่อวะ
俺は増援を連れて、
<laughs> ฉันจะไปเรียกกำลังเสริมมาอ้าวอะไรกันครับเนี่ย
お前らは奴らを足止めしておけ。
<laughs> ไปเรียกกำลังเสริมอย่างงั้นเหรอ โอเค ไหนวะเราต้องไปไหนต่อเราต้องไปไหนต่อกองทัพเรือเริ่มถ่วงเวลาโอเคแล้วน่าต้องเคลียร์มอนนะครับ ไปสโมเกอร์ถอนกำลังชั่วคราวเพื่อเรียกกำลังเสริม อะไรกันครับเนี่ยคุณสโมเกอร์
つけに海軍を蹴散らすぞ。
ลูฟี่ใช้โอกาสนี้ จัดไปครับ มับก็มาดิครับเก็บหมดอะครับจังหวะนี้เก็บหมดอะครับ อุ้ยใครอะ นี่ไงครับมาแล้วครับ mission เขตแดนอ่าสามารถยึดเขตแดนได้เมื่อจัดการโอเคครับ โอเคเราต้องอ่าเก็บ ไอ ให้มันเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ครับให้มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีฟ้านะครับเออ แล้วก็ไปไหนต่อ เราไปไหนต่อได้บ้างครับ ยังไปไม่ได้ปะหัวหน้าทหารเรือปรากฏตัวไปทางไหนทางนี้ครับ มาก็มาดิครับเจอลูฟี่หน่อยปะล่ะ หัวหน้าอยู่ไหนวะทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ อ่ะเจอแล้ว ก็มาเลยครับเอสเอสเอตีอยู่มีกล่องสมบัติด้วย หีบสมบัติ จัดไปครับ ขอฆ่าไอ้นี่ก่อนนะครับ มับ ฮอกฮอกเขาเรียกอะไรนะหอกใช่ไหมเออเป็นอ่าท่าหอกปะ
道を作ってやる。
โอเคได้เหรียญครับนี่แล้วก็ได้เงินเบลลี่ห้าพัน อ่ะอ้าวเอสไปอยู่อะไรข้างบน <laughs> อือ โอ้โหสุดยอดโคตรสวย
すげえ。
ซูเก
ありがとう。
เอสอาริกาโตเราต้องไปทางไหนวะเนี่ยเอาทางนี้ทางนี้ครับ <laughs> หลงหลงหลง แล้วก็ไปทางไหนต่อครับนี่มาแล้วทางนี้ทางนี้ครับ มีหัวหน้ามาครับหัวหน้าโผล่มาเหรอโผล่มาก็มาดิครับ หอกไปดีหนึ่งที อ้าว skill ใช้เอาได้แล้วครับเมื่อกี้ผมคิดว่า skill ใช้ไม่ได้ <laughs> โอเค ได้เหรียญมาอีกหนึ่งเหรียญมาขอเคลียร์มอนหน่อยขอเคลียร์มอนหน่อยขอเคลียร์มอนหน่อย โกมุโกมุโนบาซูก้าไปหนึ่งทีดิ เราต้องไปอ่าอัดพวกกองทัพเรือนะครับให้กระเด็นโอเคจัดไป ล็อกเก็ตไปหนึ่งทีปั๊บปั๊บ เก็บอ่าเขาเรียกว่าอ่าเราต้องเก็บหัวหน้านะครับให้หมดใช่ไหมแล้วก็ทำเคลียร์เขาเรียกว่าเคลียร์เคลียร์ทะเลทรายนะครับดูไอ้นั่นนะครับด้านบนทำไมผมเหนื่อยจังวะ เออถ้าผมพูดอะไรแบบขัดขัดใจขัดใจก็ขอขอโทษอีกรอบนะ <laughs> ผมผมขอฝึกก่อนเสียงลงแล้วเนี่ยผมรู้สึกห่างหายไปนานมากเลย เออขอทีนึงดีครับพี่สวยดีครับไป เราไปทางกลางโอเคเราเคลียร์ล็อกล็อกนี้แล้วนะครับ พันธมิตรโอเค มาทางนี้ครับล็อกนี้ต่อครับมา อันนี้ใครอ่ะนี่เอส เอ้ยไออุซบขอความช่วยเหลือไม่ใช่เหรอเราต้องไปช่วยใช่ไหม ไปไปไปช่วยเอสน่าจะไหวครับ <laughs> เอสบอกได้ทั้งวันได้ทั้งวันก็มาดิครับ โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยอ่า มันชื่ออะไรนะใช่ไหมใช่อุซบไหม ไม่หมายถึงไอตรงเนี้ยใช่อุซบใช่ครับ โอเคอุซบจริงๆด้วยมาแล้วอุซบ ก็มาดิครับ อุซบอุซบ ปั๊บ โอ้โหเรามาแป๊บเดียวเคลียร์หมดอะครับ พอดีเลยอุซบบอก โอเคปุ๊บปุ๊บนี่อุ้ยโอ้โหท่ามันแบบพุ่งแบบ rocket rocket มับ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  โอ้โหสุดจัดจัด อาริกาโตขอบใจจริงๆเลยนะลูฟี่ ไม่มีปัญหาอุซบเพื่อน ขอทีหนึ่งมับ มับมับมันยังไม่ตายครับมันยังไม่ตาย รอดไปทีต้องรีบไปรวมกลุ่มกับทุกคนซะแล้วไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลยไปเลยเลยนะ โอเคครับเราระเบิดพลังอยู่ไปครับ น่าถึงตรงกลางแล้วครับถึงใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับมา ก็มาดิครับอืม ผู้หญิงตรงนั้นน่ะเธอก็เป็นพวกหมูฟางสินะใครอะอามิเหรอ ใช่ไหมใช่เหรอ <laughs> ฉันเป็นแค่นักเต้นต่างหากไม่ฟังเลยฮะ
聞いてないわね。
โอเคเก็บกล่องครับมับได้เนื้อว่ะ เนื้อเก็บเนื้อหน่อยพลังเต็ม มันก็เต็มอยู่แล้วอ่ะครับ เลือดไม่ลดเลยอ่ะเออมันช่วงแรกๆก็งี้แหละครับมันต้องหลังๆนะ หลังๆน่าจะโหดกว่านี้ แรกๆมันยังแบบชิวๆครับชิวๆ เดี๋ยวนะผมต้องตีกับตัวอะไรวะเนี่ย นี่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 หาบอสกันหัวหน้าไม่ใช่บอสครับหัวหน้าหัวหน้านี่ล็อกนี้ มับโดนบ้างไหมน่ะต่อยใครวะน่ะ ก็โดนหนึ่งตัวนะครับโดนโดนตั้งหนึ่งตัวเนี่ยเรียบร้อย เอสก็เหมือนกันนะแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านเอสว่ะ เอสน่าจะชมนะครับ น่าจะใช่นะโกมูโกมูโนบาซูกาหัวหน้ากองทัพเรืออ่ะอันนี้ ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ผมว่าเราต้องไปเคลียร์ใช่ไหมเคลียร์ข้างหน้าปะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่นะครับผมลืมเลย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันนะครับ เฮ้ยมีตัวอะไรแดงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกนิดนึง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 เอาเหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญ ปั๊บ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  อีกนิดเดียวครับอ่ามันเหลืออีกขีดนิดนึง อ่าเรามีใครบ้างเนี่ยมีชอปเปอร์เอ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยในทีมนะครับที่แบบช่วยตีนี่มีซันจิด้วย ล็อกเก็ตปับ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 เก็บเราจะเคลียร์มอนยังไงให้มันหมดไวๆดีอือ มันมันไม่ตายมันไม่ตายมันมองยากมากนะครับ <laughs> เรียบร้อยพันห้าเก็บหมด จัดการไปพันห้าคนแล้วครับไป เราต้องไปตีกับไอตัวข้างในใช่ไหมเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนนะครับไอแดงๆนานละสักพักแล้วครับเดี๋ยวนะ นี่ปะนี่ไงทาชิงิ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 มาดิครับก็มาดิครับ น่าจะเปลี่ยนตัวเล่นได้เนาะแบบเปลี่ยนไปโซโลซันจิเงี้ยเออเอาโซโลมาเจอกับทาชิงิอย่างเงี้ย <laughs> โถ่เอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับทาชิงิเหรอครับ ไม่ลูฟี่ทำร้ายผู้หญิงอะ <laughs> ปั๊บ ไม่รู้ว่าภาคนี้มันมีนี่ป่ะครับอ่าเขาเรียกว่าซันจิซันจิตีผู้หญิงไม่ได้เหมือนแบบ เกมวันพีซเบอร์นิ่งบัตอะครับซันจิมันตีผู้หญิงแบบ <laughs> ตีแล้วแบบ damage ไม่เข้าอะเออ ต้องลองดูครับเดี๋ยวรอไว้โอกาสได้เล่นซันจินะครับ
私が捕らえなければ
ฉันไม่มีเวลามาเล่นอยู่เธอหรอกนะ
あなたたちです。
คนที่ฉันต้องจับก็คือพวกคุณ
行きますよ。
อิคิมาซิโย มันทำไมมันถึกจังวะ ถึกกว่าสโมเกอร์อีกปะเนี่ย มับอืองัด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 ของงัดงัดทางงัดหน่อยครับ อีกทีหนึ่งไหม โกมูโกมูโนบาซูก้าไปดิเรียบร้อยทาชิงิแตกไปดิ เออเหลือใครเนี่ยเราต้องอัดกองทัพเรือให้ครบเจ็ดคนเหรอ อ๋อแล้วก็ช่วยช่วยหนุนหนุนอา
スモーカーさんと合流しないと。
ใช่ไหมช่วยหนุนการถอนกำลังของพันธมิตรนะครับ มันอ่านยากมากเลยอะฟอนต์มันตัวเล็กนะครับ แต่ก็ถามว่าอ่านได้ไหมก็ดีครับก็ดีถือว่าเป็นภาคไทยก็ก็ work อยู่ครับ <laughs> เออ มับมับเรียบร้อยหมดยัง หมดแล้วดิ ให้ฉันจัดการเอง เหลือใครวะน่ะใครวะตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ใครนะ ชอปเปอร์มาถึงจุดหมาย เดี๋ยวนะ โอ้โหมาอีกเพียบเลยอ่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มันเยอะจังเลยอ่ะ อยากเจอกับสโมเกอร์แล้วครับ <laughs> ฮึบ ร่วมมือกับโซโลอัดพวกหัวหน้าเรือให้กระเด็นได้ครับ ไม่ต้องร่วมมือก็คนเดียวก็ได้ครับ <laughs> โอเคหมดยัง หมดยังเหลือใครเหลือคนนึงครับนี่ไงเจอแล้ว ฮึบหอกปั๊บไปหนึ่งที โอเคอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งปั๊บเรียบร้อย หมดแล้วครับ มีไหม อันนี้คือตัวนะเลยทำให้ฉันจัดการได้เร็วขึ้นเลย เร็วขึ้นเยอะเลยไปไหนต่อครับ หมดแล้วนี่ อัดกองทัพเรือบนเส้นทางให้กระเด็น อ่ะฮะ จัดไป จัดไปครับ เราต้องตามอ่าตามนั่นไปปะ เราต้องไปรวมกลุ่มใช่ไหมไปดูครับ น่าจะใช่แหละครับ ไปไปไป รู้สึกว่าใครจะวิ่งไปอันนั้นคือโซโลเหรอหรือใครวะเฮ้ยโซโลไปถูกทางเหรอ ใช่ปะนะ โซโลไปถูกทางปะน่ะเฮ้ยถูกว่ะเฮ้ยในเกมไปถูกทางเฉยเลย มาแล้วโซโลมาถึงจุดมุ่งหมายเฮ้ยได้ไงกันครับเนี่ย ว่าผมคันตาโอเค โอเคเสร็จแล้วครับ มาต่อไปเป็นอะไรอ่ะ มันนานนิดนึงนะครับก็ต้องแบบเรื่อยๆครับมันเป็นเกมมุโซนะครับเกมอ่าบุกตะลุย พังนู่นพังนี่นะครับมาแล้วครับบอสมาแล้ว เพลงมาแสดงว่าบอสมาครับ นี่เลยความ ความมุโซ โอเควิธีการต่อสู้นะผ่านล็อกเป้าหมายด้วย อาร์ สามารถใช้ เราเราต้องล็อกเป้าหมายมันใช่ไหมโอเคล็อกเป้าหมายโอเคสโมเกอร์ก็มาดิครับ หืมหืมมาดิครับอุ้ยผม skill ใส่ใครวะอ้าวอ๋อผิดคนผิดคนผิดคนครับเดี๋ยวนะหาก่อนหาสโมเกอร์นะครับอ่าสโมเกอร์สโมเกอร์สโมเกอร์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะหาสโมเกอร์สโมเกอร์อยู่ไหนวะ มันเป็นล็อกกองทัพเรือวะน่ะเอาสโมเกอร์โอเคได้แล้วครับ ก็มาดิครับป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 ับ มันอาจจะดูงงๆหน่อยนะเพราะว่ามอนมันเยอะนะครับเกมอย่างนี้นะครับ แต่ก็ก็สนุกครับมันสนุกแหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากฝากดูว่าผมจะเล่นจบหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้จะเปลี่ยนตัวนี่ อ่าสโมเกอร์สโมเกอร์ คือถ้าหันจอนี่ไม่ได้เลยอะหันจอแล้วแบบมันมันเปลี่ยนตัวเลยครับ เปลี่ยนเป้าหมายโอเค คุณสโมเกอร์ฉันขอโทษค่ะพอดีฉันหลงทางเฉยเลยทาชิงิหลงทางได้ไงเนี่ยนึกว่าโซโล บ้าเอ๋ย มันเหลืออีกตั้งครึ่งหลอดอะ มันเป็นโลเกียครับมันเป็นโลเกียเราตีไม่เข้ามันตีไม่เข้าโอ้โอ้นี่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  นี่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  แต่ว่ามันไม่มีเกาะมันตีเข้าปะมันไม่มีเกาะนี่ เดี๋ยวนะต้องลองตีครับ อันนี้คืออะไรระเบิดพลังระเบิดพลังครับ ปั๊บไปหนึ่งที บาซูก้ามับไปดิ ทาชิงิทาชิงิทาชิงิเก็บหมดอะจังหวะนี้เก็บหมดใครก็ได้มาก็มาดิครับ เก็บหมดบับบับ โอ้โหนึกภาพแบบสองปีไม่ได้เลยอะ แบบมันจะเป็นอ่าสองปีถ้าเกิดเราเป็นอ่าลูฟี่นะครับร่างสองปีเราจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ยู เอฟ โอ ครับท่า ยู เอฟ โอ โคตรโหดอะ <laughs> ท่าเคลียร์มอนชั้นดีเลยครับ ของดีผมชอบมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขอตีหน่อยครับขอตีหน่อยครับขอตีหน่อยครับจ้ะ มาตีไม่โดนนะประเด็น โถ่เอ้ย มันตายแล้วตายแล้วทาชิงิทาชิงิขออีกทีนึงเอ้าตีใครวะเนี่ยผมตีใครวะเนี่ย อีกทีเดียวอีกทีเดียวปั๊บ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 แตกไปดิ แตกยังน่ะ แตกไหมไม่แตกครับ โอเคแตกแล้วอันนี้แตกจริงแล้วไป เดี๋ยวนะหาหาสโมเกอร์ครับสโมเกอร์อยู่ไหนวะ นี่ครับมาข้างบนเลย มาอยู่อะไรตรงกำแพงเพื่อน ขอขอขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่ง ฮึบบาซูก้า slow ไปหนึ่งทีดิเกาะมันเต็มแล้วครับ เกาะมันฟื้นแล้วว่าเราก็แค่พังเกาะมันใช่ไหม เอาแยะมันหายไปอีกแล้วขอล็อกเป้าหมายหน่อยสิ คนอื่นไปไหนหมด ทำไมเราตีอยู่คนเดียววะ เอออย่า ปั๊บหอกไปดีหนึ่งที เขาเรียกว่าท่าหอกใช่ไหมครับท่านี้ท่าที่มันแบบอ่าม้วนขานะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรม้วนตัวคู่ต่อสู้แล้วก็จิ้มลงพื้นอ่ะใช่ไหม มันคือหอกใช่ไหมเนี่ยเออ ปั๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยจะจะตา เออแต่จัดการสโมเกอร์และทาชิงิสำเร็จ เย่ เรียบร้อย ติดต่อพันเอกสโมเกอร์ไม่ได้หมวกฟางไปอยู่ไหนแล้ว
今のうちに敵をまくぞ。
ระหว่างนี้รีบเบนความสนใจศัตรูกันเถอะ โอ้ เย่เย่เย่จบแล้วจบแล้วครับ ในที่สุด
兄ちゃん、
โอ้นี่จัง
さっきのやつはお前の兄貴なのか。
พี่ชายเจ้าคนเมื่อกี้เป็นพี่ชายนายเหรอ
ああ、
อ่ะ
俺の兄ちゃんだ。
พี่ชายฉันเองแหละ
エースは俺よりみっつ上だから
เอสวะเอสอายุมากกว่าฉันสามปีก็เลยออกจากเกาะไปก่อนฉันสามปี
さんねん早く島を出たんだ。
兄弟揃って悪魔の実を食っちまってるとは。
แต่การที่ทั้งพี่ทั้งน้องกินผลปีศาจเข้าไปนี่มัน เอ
とにかく強えんだエースは。
เอสเนี่ยแข็งแกร่งมากนะ
勝負して一回も勝ったことなかった。
ฉันไม่เคยสู้ชนะเขาสักเลยทุยเขาสักเลยเอาล่ะเขาเลยสักครั้ง
あんたが一度も
<laughs> นายไม่เคยชนะ
生身の人間に？
มนุษย์ตัวเป็นๆเนี่ยนะ
負けだけだった。
ก็ใช่นะสิ แพ้ลูกเดียวเลย
今やったら俺が勝つね。
แต่ก็ถ้าสู้ตอนนี้ฉันชนะแน่
お前が誰に勝てるかい？
ได้บอกว่าใครจะชนะใครนะ เออ มาครับเอสมา พูดกับใครนะพูดว่าอะไรนะไอ้หนุ่มเอส
ああ、こいつはどうも。皆さん、
เออยังไงก็เถอะทุกคนขอบคุณที่ช่วยดูแลน้องชายฉันมาตลอดนะ
うちの弟がいつもお世話に。まったく。
ไม่เลยไม่ได้ดูแลอะไรสักหน่อย
とにかくまあ、会えてよかった。
ยังไงก็เถอะได้เจอกันก็ดีแล้วเอ้า
これをお前に渡す。
ฉันอยากเอานี่ให้นาย
紙切れじゃんか。
หืม กระดาษ
そいつを持ってろ。
เศษกระดาษโง่ๆนี่นะ <laughs> เก็บเจ้านี่ไปกับตัวตลอดเลยนะเศษกระดาษนั่นจะพาฉันกับนายมาเจอกันอีกครั้ง
ずっとだ。その紙切れが、俺とお前をまた引き合わせる。
โอ้โหซึ้งลึกซึ้งจริงๆมีน้องชายไม่ได้เรื่องเนี่ย
出来の悪い弟を持つと、兄貴が心配なんだ。
พี่ชายก็เป็นห่วงนะ
お前らもこいつには手焼くだろうが、
ผู้นายก็อาจจะปวดหัวกับเขาหน่อยแต่ก็ฝากด้วยแล้วกัน
よろしく頼むよ。
ยูโรชิคุเน่
もう行くのか？
จะไปแล้วเหรอเอส
ああ、
เออ
俺は今、
ตอนนี้ฉันกำลังไล่ตามผู้กระทำความผิดร้ายแรงอยู่ได้ยินว่าช่วงนี้เริ่มเรียกตัวเองว่าหนวดดำน่ะ
重罪人を追ってる。最近は黒ひげと名乗ってるらしいが、
อืม
もともとは白ひげ海賊団にばん隊隊員、
ใครยังไม่เคยดูก็ลองไป ดูได้นะครับสุดยอดครับวันพีซเนี่ย
俺の部下だ。
ทีเด็ดในใจเลยครับ
奴は海賊船で最悪の罪、
<laughs> เดิมทีคือสมาชิกหน่วยที่สองของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับแต่ว่าเป็นลูกน้อง
仲間殺しをして逃げた人間。
เออแล้วก็เป็นลูกน้องของฉันเองเป็นลูกน้องของเอ็นนะครับหมอนั่นฆ่าพรรคพวกทำความผิดร้ายแรงที่สุดบนเรือนะครับ
隊長の俺が始末をつけなきゃならねえ。
ฉันคือหัวหน้าหน่วยต้องจัดการหมอนั่นให้ได้ตราบใดที่ยังจับมันมาลงโทษไม่ได้ฉันจะไม่ถอย
そんなことがない限り、俺はこの海を逆走したりしねえよ。
อะไรวะฉันจะไม่ถ่อ ย้อนมาถึงทะเลนี้หรอกอ๋อก็คือจากจากนิวเวิลด์นะครับอ่าเอสปกติอยู่นิวเวิลด์นะครับแต่ว่าย้อนกลับมาอยู่แกนไลน์ครับตอนเนี้ย
次に会う時は海賊の高みだ。
เจอกันข้างหน้า จุดสูงสุดโจรสลัดนะ เฮ้ย
エース。
คมจริงๆ เอสไว้เจอกันนะ
来いよ、高みへ。
มาสิที่จุดสูงสุดน่ะลูฟี่ ลูฟี่ โอ้โหสุดยอดลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ อะไรของผมวะเนี่ย <laughs> part นี้อาจจะหลอนๆหน่อยนะครับ โอเคได้ S โอ้โหเวลาถูเวลาได้ A เฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย นี่ได้เวลครับ มีใครเวล up ไหมไม่ up เลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย โต นี่ได้เหรียญนะครับอันนี้เหรียญน่าจะเอาไว้ up ตัวละครนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจากภาคที่แล้วนะเหมือนกันคงเหมือนกันแหละ อ่าแล้วก็ได้ แล้วก็สามารถเล่นโหมดเล่นอิสระได้แล้วโอเค เดี๋ยวผมจะพยายามทำมาเยอะๆเลยครับภาคนี้
反乱軍は王都に近い町に本拠地を移したみたい。
ดูเหมือนกองกำลังกบฏย้ายฐานทัพมายังเมืองที่ใกล้กับเมืองหลวงไม่มีเวลาแล้ว
もう時間がない。大丈夫。きっとまだ間に合うわ。
ได้จูบุ ไม่เป็นไรยังทันแน่
とにかく先を急ぎましょう。
ยังก็รีบไปกันเถอะ
やめた。
ไม่ไม่เอาแล้ว
は？
หา
おいルフィ、早く行って反乱軍を止めなきゃ。
นี่ลูฟี่นายต้องรีบไปหยุดกองกำลังกบฏ
お前
คนเป็นล้านจะปะทะกันจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
ひゃくまんの人間が激突してえれえ事態になっちまうんだぞ。
เฮ้ย
つまんねえ。
น่าเบื่อ
何を
<laughs> ลูฟี่กวนจัดว่าไงนะนี่แกดูดูหน้าวิวี่เดี๋ยว
こら。
ビビ、俺は
วิวี่ฉันอยากอัดโคไดให้ปีบุ
クロコダイルをぶっ飛ばしてんだよ。
เฮ้อ
反乱してる奴らを止めたら
ถ้าหยุดพวกที่กำลังก่อกบฏแล้วเขาก็ไดจะหยุดเหรอ
クロコダイルは止まるのか。
ต่อให้ไปถึงเมืองนั้นพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะเป็นโจรสลัดไง
その町に着いても俺たちは何もすることはねえ。
เออ
海賊だからな。
โอ้โหคำคมมาครับ
こいつは考えもなしに
บางทีหมอนี่ก็เข้าใจไปในหลักโดยไม่ต้องคิดเยอะแฮะ
たまに確信をつくよな。
お前は
เธอน่ะ
この戦いで誰も死ななきゃいいって思ってる。
คิดว่าถ้าไม่มีใครตายในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คงดีทั้งคนในประเทศแล้วก็พวกเราทุกคนด้วย
国のやつも七武海が相手で、
ทั้งที่
もうひゃくまんにんも暴れ出してる戦いなのに、
คู่ต่อสู้ก็คือเจนเทพโจรสลัดแถมเป็นการต่อสู้ที่มีคนเป็นล้าน
みんな無事ならいいと思ってるんだ。
กำลังลุกฮือนะครับ แล้วก็เธอคิดว่าทุกคนจะปลอดภัยคงดีอะไรปลอดภัยคงดีวะ ปลอดภัยก็คงดีเออ
甘いんじゃねえのか。
ไม่อ่อนหัดไปหน่อยเหรอ
人は死ぬぞ。
คนเราต้องตายอยู่แล้วนะ โหจริงจังจัดลูฟี่
やめてよ、そんな言い方するの。
อย่าไม่เตโยพอที่พูดแบบนั้นได้ยังไงตอนนี้เรากำลังพยายามหยุดเรื่องนั้นไม่ใช่เหรอ
今それを止めようとしてるんじゃない。なぜ誰かが死ななきゃいけないの？
ทำไมต้องมีใครตายด้วยล่ะ
悪いのは全部クロコダイルなのに。
ทั้งที่ทั้งหมดเป็นความผิดของเขา ทั้งหมดทั้งที่ทั้งหมดเป็นความผิดของคนใดแท้ๆเนี่ยผมเป็นอะไรวะเนี่ย
じゃあなんでお前は命かけてんだ。
ถ้างั้นทำไมเธอไม่ต้องอะไรวะ ถ้างั้นทำไมเธอต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้ด้วยล่ะ
この国を見りゃ
พอเห็นประเทศนี้แล้วฉันเองก็รู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรนะ
一番にやんなきゃいけねえことくらい俺だってわかるぞ。
เออ
何よ。
น่าดิโอ
お前なんかの命一個でかけ足りるもんか。
คิดว่าเดิมพันแค่ชีวิตเธอคนเดียวมันจะเพียงพอหรือไง
じゃあ一体何をかけたらいいのよ。
ถ้างั้นต้องเดิมพันด้วยอะไรล่ะ ฉันไม่มีอย่างอื่นที่เอาไปเดิมพันได้แล้ว
他にかけられるものなんて私何も。
เสียง
俺たちの命くらい
ก็ลองเดิมพันชีวิตของพวกเราเข้าไปด้วยไง
一緒にかけてみろ。
นี่
仲間だろうが。
พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือ
本当はお前が一番悔しくて
คนตัวที่จริงแล้ว เธอเป็นคนที่เจ็บใจจนอยากอัดหมอนั่นให้ปลิวที่สุด
あいつをぶっ飛ばしてんだ。教えろよ、
บอกมาเถอะ
クロコダイルの居場所。
ที่อยู่ของใครน่ะ นี่ มันหล่อจังวะ โอ้ สุดยอดครับ ไป กุญแจสู่การหลบหนีมิสเตอร์องค์ชาย อ๋อ เป็น chapter ต่อไปครับ พวกลูฟี่ได้เข้าไปยัง อ่า เลนส์เบดนะครับ เออเขาเรียกว่าเป็นเหมือน อ่า คาสิโนนะครับ เออ แต่เป็นกับดักนะครับ ซันจิจึงคิดวางแผนที่ช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้านะครับ ก็ใครอยากให้ทำอะไรหรือว่าชอบใจยังไงก็คอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ ไปละ